กระต่ายตัวเล็กในป่าใหญ่ ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูง และทุ่งหญ้ากว้าง มีกระต่ายตัวหนึ่งที่ชื่อว่ามิกกี้ เขาอาศัยอยู่ในป่ากับเพื่อนๆ และสัตว์อื่นๆที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก มิกกี้เป็นกระต่ายตัวเล็กที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักวิ่งที่เก่งที่สุดในป่า เขาชอบวิ่งและฝึกวิ่งทุกวัน แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอที่จะแข่งขันกับสัตว์อื่นๆ ที่ตัวใหญ่กว่า มิกกี้มักจะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และมองดูม้ากับสิงโตที่วิ่งอย่างรวดเร็วเสมอ แม้มิกกี้จะวิ่งได้เร็วพอสมควร แต่เขาก็รู้ดีว่าเขายังไม่สามารถแข่งขันกับสัตว์ใหญ่ๆเหล่านั้นได้ ม้าและสิงโตเป็นที่รู้จักในป่าในเรื่องของความเร็วที่เหลือเชื่อ มิกกี้มักจะคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ บางครั้งเขารู้สึกว่าตัวเองมีข้อจำกัดหลายอย่างที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขารู้ว่าเขาต้องใช้ความพยายามและเวลาในการพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น กระต่ายตัวเล็กคิดว่า ถึงแม้จะตัวเล็ก แต่ถ้าฉันพยายามมากพอ ฉันก็สามารถทำได้ เขามักจะตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่า ถ้าฉันไม่พยายามแล้ว ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าฉันทำได้หรือเปล่า มิกกี้ตั้งใจที่จะไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจว่าจะฝึกวิ่งทุกวันเพื่อพัฒนาตัวเอง เขาเริ่มฝึกวิ่งตั้งแต่เช้ามืด โดยเริ่มต้นจากการวิ่งสั้นๆ แล้วค่อยๆเพิ่มระยะทางขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่วิ่งไป เขาจะฝึกทั้งการเพิ่มความเร็ว และการรักษาความแข็งแรง เพื่อที่จะสามารถวิ่งระยะยาวได้ แต่บางครั้งมิกกี้ก็เหนื่อยเกินไป เขาพยายามหยุดพักหลายครั้ง แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องฝึกต่อไป เขาเรียนรู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่การล้มลง แต่คือการล้มแล้วไม่ยอมลุกขึ้นยืนอีกครั้งต่างหาก วันหนึ่งในป่ามีการประกาศจัดการแข่งขันวิ่งขึ้น โดยมีเส้นทางที่ยาวไกล และมีอุปสรรคต่างๆ เช่น กระแสน้ำตกและต้นไม้ที่ขวางทาง สิงโตและม้าต่างเตรียมตัวเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ขณะที่เหล่าสัตว์ในป่าต่างก็เตรียมตัวเต็มที่ มิกกี้ได้ยินข่าวการแข่งขันนี้แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แต่นอกจากนี้เขายังรู้สึกว่าการแข่งขันครั้งนี้อาจจะเกินความสามารถของเขา เขาจึงตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าฉันลงแข่งจริงๆ จะทำได้ไหม มิกกี้ได้ตัดสินใจแล้วว่า เขาจะเข้าร่วมการแข่งขัน เพราะเขารู้ว่าไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไร เขาจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น วันแข่งขันมาถึงแล้ว ทุกตัวในป่ามารวมตัวกันที่จุดเริ่มต้น สิงโตและม้าเตรียมตัวอย่างมั่นใจ ขณะที่มิกกี้ยืนอยู่ที่แถวหลังๆ เขารู้ดีว่าเขาต้องทำอย่างไร แต่เขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าที่ควร เสียงสัญญาณดังขึ้นพร้อมกับการเริ่มต้นการแข่งขัน ทุกตัววิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว มิกกี้วิ่งตามไปอย่างเต็มกำลัง แต่เขาก็ไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนม้าและสิงโต ระหว่างทาง มิกกี้เห็นว่าม้าและสิงโตเริ่มนำหน้าไปมาก เขาเริ่มรู้สึกท้อแท้ในตอนนั้น และคิดว่าทำไมฉันถึงไม่เร็วพอ แต่เขาก็จำคำพูดของตัวเองได้เสมอว่า ถึงแม้จะตัวเล็ก แต่ฉันยังมีโอกาสชนะ มิกกี้ไม่หยุด เขามีตั้งใจและมีความมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงชัยให้ได้ แม้จะเหนื่อยแค่ไหนเขาก็ไม่หยุดวิ่ง เมื่อการแข่งขันเดินทางมาถึงจุดที่ยากที่สุด มิกกี้ต้องเผชิญกับอุปสรรคที่หนักหนาสุด ขณะที่ม้าและสิงโตเริ่มมีอาการเหนื่อยจากการวิ่งอย่างรวดเร็ว มิกกี้ยังคงเดินหน้าไปอย่างมั่นคง แม้จะเหนื่อยแค่ไหน และไม่ได้วิ่งเร็วที่สุด แต่เขาก็ยังคงวิ่งไปเรื่อยๆ มิกกี้เริ่มเห็นว่าม้าและสิงโตเริ่มหยุดพักและหันไปมองดูเขา เขารู้สึกประหลาดใจและเริ่มวิ่งไปด้วยความเร็วที่สามารถทำได้ แม้ว่าจะเหนื่อย แต่เขาก็ไม่ยอมหยุดพัก ในที่สุด มิกกี้มาถึงเส้นชัยก่อนม้าและสิงโต แม้ว่าเขาจะไม่ได้วิ่งเร็วที่สุด แต่เขาก็ไปถึงจุดหมายด้วยความพยายามและความมุ่งมั่น มิกกี้ยิ้มและพูดว่า ความพยายามไม่ย่อท้อและไม่หยุดวิ่งทำให้ฉันไปถึงจุดหมาย แม้จะช้ากว่าคนอื่น แต่ฉันเชื่อว่าการเดินไปข้างหน้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญ สิงโตและม้ามองมิกกี้ด้วยความประทับใจ พวกเขารู้ว่าแม้จะเร็วกว่ากระต่าย แต่มิกกี้ได้เรียนรู้ว่า ความพยายามที่ไม่หยุดยั้ง และความมั่นใจในตัวเอง คือสิ่งที่ทำให้เขาไปถึงจุดหมาย ข้อคิดจากเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากที่ไหน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการไม่ยอมแพ้และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า ความมั่นใจในตัวเอง และการไม่หยุดเดิน แม้จะเผชิญกับอุปสรรคทำให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายได้ในที่สุด การมองตัวเองในแง่บวก และไม่ท้อถอย คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราไปถึงจุดหมายที่ต้องการ